อาจจะว่าเปลี่ยนการกำหนดค่าเป้าหมายเนี่ยอาจจะเปลี่ยนจาก A-NET มาเป็นปลายภาคเรียนพอเปลี่ยนปลายภาคเรียนเสร็จปุ๊บมันก็จะมีปัญหาในการกำหนดค่าเป้าหมาย พอกำหนดค่าเป้าหมายอย่างที่บอกว่าเราวน5ใช่ไหมครับพอวน5เนี่ยถ้าแผนการลงทะเบียนเราเปลี่ยนไป รายวิชามันก็จะไม่ตรง พอรายวิชาเราไม่ตรงเสร็จปุ๊บเราจะต้องย้อนกลับไปดูว่ารายวิชาเนี้ยสมมติว่า เรียนรู้สู้ภัยธรรมชาติ สมมติ ปีงบประมาณ ปีการศึกษา64เนี่ย ภาคเรียนเนี้ยที่เราจะเข้าประเมินปี64เนี่ยเรามีเรียนรู้สู้ภัยธรรมชาติ แต่ถ้าเราย้อนกลับไป เราไม่เคยมีผลสำเร็จเรื่องของการเรียนรู้สู้ภัยธรรมชาติเราจะกำหนดค่าเป้าหมายไม่ได้ไงครับ เราก็ไม่รู้จะเอาผลตรงไหนมาเป็นค่าเป้าหมาย เนาะ อันนี้คืออาจจะไม่ให้มุมมองในเรื่องของการที่เราเปลี่ยนแผนการลงทะเบียนอยู่บ่อยๆพอเราเปลี่ยนแผนการลงทะเบียนอยู่บ่อยๆเสร็จปุ๊บเนี่ยผู้เรียนของเรามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆไงครับ แต่ถ้าแผนเรานิ่ง ก็คือมันก็จะวนลูปของมันไปพอดี แต่ถ้าผิดไหมอย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ผิดมันเป็นการลดในส่วนของรายวิชาลง รายวิชาเลือกลงแค่นั้น มีใครจะสอบถามอะไรกันไหมครับเดี๋ยวจะให้พักเบรกก่อนแล้วก็จะ คุยกันถึงเรื่องของ โครงสร้างนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของแผนอะไรนะเดี๋ยวถ้าพักเบรกกลับมาเดี๋ยวจะให้ดู หลักสูตรสถานศึกษาคร่าวๆไปก่อนแล้วก็จะคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับ
หลักสูตรสถานศึกษาสรุปว่ามี3เล่ม ประถมมต้นมปลาย แล้วก็ในแต่ละเล่มที่เป็นเบื้องต้นเป็นบริบทอันนั้นต้องใส่ในทุกเล่มหรือว่าเล่มใดเล่มหนึ่งหรือว่ายังไง
มัน ต้องใส่ทุกเล่มให้ครบโครงสร้างของว่าหลักสูตรสถานศึกษาหนึ่งเล่มมีโครงสร้างประกอบด้วยอะไรบ้างทุกอย่างจะเหมือนกันจะแตกต่างกันเรื่องของโครงสร้างหลักสูตร
ก็จะ
เรื่องของคำอธิบายรายวิชาในแต่ละระดับ นะครับแต่ว่าในส่วนของรายวิชาอย่างที่บอกว่า รายวิชาที่เราเอามีอยู่ปรากฏอยู่ในแผนการลงทะเบียนจะต้องปรากฏคำอธิบายรายวิชา แล้วก็โครงสร้างแต่ละรายวิชาอยู่ในนี้ทั้งหมด นะครับก็คืออย่างที่บอกไปว่าทำไมมันถึงหนาเราจะต้องใส่ทั้งหมดนะ
แล้ว ค่ะแล้วสมมุติว่าในแผนการเรียนเนี่ยมันมีเป็นเซตเป็นเซตอยู่แล้วแต่ทีนี้กรณีที่นักศึกษาเทียบโอนอ่ะมันจะมีวิชาฝอยๆแยกย่อยมาที่มันไม่อยู่ในแผนน่ะ เออเราจะต้องเอาวิชานั้นมาลงในหลักสูตรสถานศึกษาด้วยไหมคะ
เวลาเทียบโอนใช้วิชาอะไรเทียบโอนนะครับ
วิชาที่มันเทียบใน หลักสูตรนะคะ
คือหมายถึงว่ารายวิชาที่ปรากฏอยู่ในโครงสร้างหลักสูตร ที่เป็นหลักสูตรแกนกลางเราจะต้องนำมาใส่ทั้งหมด คือ หลักสูตรที่มันมีอยู่ในกรอบโครงสร้างอ่ะ รายวิชาเลือกที่สำนักใส่ขึ้นมาทั้งหมดนะเราจะต้องมาใส่ทั้งหมดเพราะเวลาเทียบโอนรายวิชาเหล่านี้ก็คือเราก็เทียบโอนรายวิชาที่มันเป็นที่สำนักงานพัฒนากับที่สำนักงานกศนพัฒนาขึ้นอยู่แล้ว รายวิชาเลือกเสรีที่ยิบย่อยทั้งหมดฉะนั้นเราต้องยกมาใส่ทั้งหมดแต่สิ่งที่เราจะใส่เพิ่มก็คือรายวิชาที่สถานศึกษาพัฒนาขึ้น ก็คือ3วิชาของหนูไง ฉะนั้นทุกเล่มจะต้องประกอบด้วยโครงสร้าง ว่าองค์ประกอบของหนึ่งเล่มของหลักสูตรสถานศึกษาต้องประกอบด้วยอะไรบ้างที่เราคุยกันเมื่อกี้ ใส่ทั้งหมด นะครับ
แต่แยกเป็นระดับ
แยกเป็นระดับ เนี่ยเราไปหาคู่มือตัวนี้ได้เลยนะคะมันจะมีอยู่แต่มาหาเชียงรายไม่เจอนะครับนี่เอามาจากน่าน <laughs> ถามใครก็ไม่เคยเห็นนะถามพี่หนุ่ยก็ไม่เคยเห็น แต่พยายามสืบค้นจากกองพัฒก็ดูจากเลขที่เอกสารตรงเนี้ยก็หาไม่ค่อยเจอนะ ก็ลองไปดูว่าน่าจะมีเพราะว่าเชียงรายของเรานำร่องอยู่แล้วไง หรือว่านำร่องเพราะว่าไปประชุมอบรมมาก่อนใครเพื่อนก็เลยหายก่อนใครเพื่อน <laughs> คือทุกอย่างนะถึงแม้จะนำร่องกับ ที่ใช้พร้อมกันทั้งหมดในปี53ใช่ไหมครับ มันก็จะแตกต่างกันเฉพาะทักษะการเรียนรู้เท่านั้นเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะแยกย่อยเป็นรายวิชาย่อยๆใช่ไหมครับ วิจัยบ้างเรื่องของ อะไรแหล่งเรียนรู้อะไรพวกนี้มันจะเป็นย่อยๆแต่ณตอนนี้แต่ก่อนอ่ะมันจะเป็นวิชาวิชาแต่ตรงเนี้ยสิ่งเหล่านี้เขาจะยุบมาอยู่ในทักษะการเรียนรู้ทั้งหมดแค่นั้นเองแตกต่างกัน ครับมีใครจะสอบถามอะไรก่อนที่จะพักเบรกไหมครับ รักษาเวลาอย่างดีเลยนะเนี่ย มีใครสอบถามอะไรไหม เจ้าของโครงการใครอ่ะ มีใครจะถามเจ้าของโครงการจะถามอะไรไหม คุณครูมีอะไรจะสอบถามไหมครับเบื้องต้น ถ้าไม่มีเดี๋ยวก็คงจะให้พวกเราได้พักรับ